หมอบอกว่า มีคนจีบแฟนแกอะแต่บอกว่าไม่ใช่แฟน
ก็ใช่ไงเราคุณไม่ได้จีบเราด้วยนี่ คุณแค่
แต่เขาน่าจะยืนฟังจนจบเลยมั้ง แล้วเขามาเล่าให้ผมฟัง
คุณแค่ใช้เราเฉยๆคุณแค่หลอกใช้เรา
ก็ตอนแรกคุณบอก คุณจะหลอกผม ผมก็เลยถามคุณว่าใครจะหลอกใครกันแน่แล้วดูตอนนี้สิ คุณมาทำงานให้ผม
เราก็แค่โอเคค่ะเรามาทำงานให้คุณเราหลอกคุณไม่ได้หรอกค่ะเราตามคุณไม่ทันเลยค่ะ
คุณตามผมไม่ทันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะคุณนำเราไป3 4 5 6 7 8 9 9ตลอดเลยค่ะ
ลองกินน้อยๆก็ได้อาจจะตามผมทันนะ
คุณ เราไม่ได้หนักขนาดนั้นปะ คุณเคยมาแบกเราเหรอ
เคยแล้ว
ครั้งเดียว
แต่ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ
คุณ เสียประวัติเรามากเลยเราไม่เคยให้ใครแบกเราเลยนอกจากเราตายเท่านั้น คุณกิฟมาให้เราอันหนึ่งสิ
กระเป๋า
64อะ
ถึงไหม
ไม่น่าจะถึงอะ
มายืนข้างๆสิ
เอ้ยถึงแล้วค่ะ โอ้ยเกมทุกเรื่องอะทุกคนจบแล้วอันนี้เมืองนี้นักสืบฟ้องกันทั้งเมืองแหละเอออยู่ยากอะ
แล้วจ่ายค่าปรับหมดยังอ่ะ
จ่ายหมดแล้วค่ะ
ใครเป็นคนทำคดี
เออไม่ได้ถามชื่อเขาค่ะ เรา ไม่ได้ถามชื่อ ชึบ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  อ่ะอ่ะเข้าไม่ได้
เข้าตรงกลางครับเข้าตรงกลางเออออกของมันไม่ติด
ขอบคุณค่ะ
พุงติดแล้วเปล่า
ทำไมคุณต้องว่าเราอ้วนด้วย
ก็ดูคุณใส่หน้ากากดิ
ว่าจะไม่ทักแล้วนะเมื่อกี้
เข้าขาก็ได้ดีจริงๆนะคะ
ไม่งั้นจะอยู่แก๊งเดียวกันเหรอคุณ คิดสิคิดสิคิดสิ
คิดสิ เฮ้ยแล้วแบบแจ็คก็รู้อ่ะแล้วคือแบบว่าคอนก็รู้ว่าหนู งงอ่ะตอนนี้ทำอะไรเกมไปหมดแล้วอ่ะ อยู่ยากกว่าเมืองเนี้ยถ้าอยู่เมืองคิงหนูคือแบบว่า ยืนหนึ่งอ่ะ อุ้ย
นี่ไงโนแลนมาละ
โนแลน
ครับครับผม
เอ้าโนแลนเหรอไม่ใช่อีกชื่อหนึ่งเหรอ ชื่อที่เรียกเมื่อคืนอ่ะ
อ๋อ ผมชื่อโจนัสครับ
<laughs>
อะไรนะหูฝาดหรือเปล่า
ครับผมชื่อโจนัสครับ
เฮ้ย คือใครอะโจนัสอะ
ในตัวมีอะไรตรงนั้น
ไม่มี โล่ง
เลข
พี่เด
ได้ไปเก็บผักมายังอะ
มี ฮะ
ผักอะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เจ้าคอนเนอ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
หมดแล้ว
ร์
เอามาเก็บแล้วเหรอตอนนั้นอะเออหมดแล้วมา
เก็บมาแล้วนี่ไง
เอา
ไอ้โนแลนมาแบ่งไปมันหนัก
หมด
ไม่ได้ชื่อโนแลน
เกินไป อ๋อไอโจนัส
แหม
โจนัสโจนัส
เออโอเค
เอามา
คุณน้องก็มีชื่อป้ายแบบ
นะ
ไม่อ่ะคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรผมแค่เปลี่ยนชื่อให้น้องก็คุณเรียกโจนัสไงผมก็เรียกโจนัสด้วย
หนึ่ง หนึ่งสามเก้าหนึ่งสามเก้า ว่าไงครับพี่ ว่าไงครับพี่
คุณร้อน
เขาล้อ
คอนอ
รนอะไรของคุณอ่ะ
หลอกคุณล้อหลอกเหรอ
แล้วคุณร้อนรนอะไรอ่ะ
กดรับ
ไม่ก็ชื่อโนแลนมันน่ารักดีเราไม่อยากให้น้องเปลี่ยนชื่อ ชื่อโจนัสมันเท่ไป
โจนัสก็เท่อยู่นะเท่กว่าโนแลนอีกนะ
ไม่มันเท่ไปโนแลนมันน่ารักดี
แล้วคนที่ชื่อจนนัทอะครับ
ทำไมหรอคะ
เมื่อวานเห็น
โจแลนน่ารักดีโจนัสน่ารักกว่าเปล่าเลยเรียกผิด
อ๋อนะก็น่าจะใช่แล้วมั้งพี่
น่าจะใช่แหละ
ครับ
หมอนี่ก็ฟ้องเอาฟ้องเอาเนาะ
ใช่
สงสัยมันสระโอเหมือนกันมาก
อ๋อ ใช่ค่ะคุณหนูเอออันนี้แบบ
ใช่ไหมอาจจะมีพลาดกันบ้าง
ไม่หรือไม่ก็คิดในแง่ดีก็คือแบบเรียกโจนัสบ่อยไงติดปาก แล้วมันสระโอเหมือนกันก็เลยมาเรียกโนแลนอะไรอย่าง
เอาเวลาไหนไปเรียก
เออ
งี้
พอดีว่าผมหัวผมก็ไม่สีน้ำเงินนะเรียกผิดได้ไงวะ
ทำนองอาจจะคล้ายๆกันมั้งอาจติดมือ
เอ๊ะ โอ้ย
ฮะฮะ
คืออะไรอ่ะคืออืมเออขออีกใบหนึ่งค่ะขออีกต้นหนึ่งค่ะ ขอขี้มูกอีกก้อนหนึ่งค่ะ
แป๊บหนึ่ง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 เงียบๆเฮ้ยเดี๋ยวถ้ามองมาจากด้านบนเขาจะเห็นเราปะ
ผมแคะให้ละป้ายอยู่ที่เสื้อคุณอะ
ป้ายนี่เสน่ห์เป้า
ตรงสะพาน
ไม่น่าจะเห็นอะเมื่อกี้
ยาเสน่ห์เป้า
รักกูหลงกูรักกูหลงกูเพียง
ตำรวจก็ขี่ผ่าน
ว้า
เขาเล่นอะไรกันวะเนี่ย
วทุกคน
มีสติมาด้วย
เนี่ย คนที่ ผู้ชายคนที่ผมสีคล้ายๆแบบเนี้ย
หนูโดนตก
ฮะ
นี่คุณโดนเป่าของไปนี่คุณเงียบเลยเหรอ
ไม่ได้มีคนเดียวแหละ
คนที่เป็นหมอคนที่เป็นหมอหัวคล้ายๆสีแบบเนี้ย
หนูโดนตกค่ะทุกคนรักกูหลงกู
สีคล้ายๆเหมือนออมสินอะ
อย่าคิดว่าเป็นผมกูนะไม่ใช่ใจเย็นเด้อ
ก็ไม่ใช่ไงสีคล้ายๆกันไง
อ๋อคล้ายๆแหละ
อ่า
ไปหมดแล้วใจ
นี่เขาช็อกตายกลางอากาศแล้วเหรอ
เขาน่าจะสตันอ่ะ
อ้าวพี่เขาหูดับอ่ะ
คุณสู้มือให้เหมือนวันแรกหน่อยดิ
แป๊บนึงค่ะเราไปไม่ถูกค่ะ
ซุนเหรอซุนเหรอซุนเหรอ
อ่ะ
ไปไม่ถูกหาไม่เจอด้วย แต่ผมว่าสิ
หลงทางอะดิ
แต่ว่าผมว่า
ให้ผมเอาแผนที่ให้เปล่า
สิ่งที่คุณค้นหาอยู่ตรงหน้าคุณก็ได้ ดูดีๆ
เฮ้ย
เขาไม่ยอม
กัญชาไงกัญชาไง
ไม่คุณเข้าใจไหม่ว่าเพื่อนคุณเยอะอ่ะ
พี พี่คอนเนอร์
อะไรแต่เพื่อนผมก็ยืนเงียบๆผมก็พูดอยู่คนเดียวนะ
เขาไม่เชื่อผมเว้ยพี่ว่า ผมพิมพ์ไปบอกเขาว่า พี่อาจจะเป็นห่วงเขาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าใครๆเขาก็พูดได้เขาพูดได้
<laughs> หนูชอบมารัก
นะ
ต้องให้ผมพูดเองอะถึงจะเชื่อ
กูหลงกูหนูชอบอ่ะ โอ้โห
อ่ะเนี่ยถาม
คือ เจอดอกเมื่อกี้ไปก็สุดแล้วแหละจริง
สุดยอดเลย สุดจริง
ถามพี่ตะวันก็ได้อ่ะพี่ตะวันพี่คอนเนอร์เคยฝากใครดูแลไหม
<laughs>
<laughs> ไม่มีนะเท่าที่รู้อะ
คุณกระเป๋าเต็มแล้วเดี๋ยวเราให้คุณอันหนึ่งก็ได้
อ่ะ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 
กระเป๋าผมเต็ม
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องค่ะขอเปลี่ยนเรื่องกันค่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋าผมเต็มแล้ว
<laughs> ตอนแรกเลขไรแล้วกดรับไปดิ
บอกแล้วคุณรู้จักผมน้อยไป
อะไรไม่เห็นมีเลย
เออเออเออรู้จักน้อยไปเดี๋ยว
39
ไม่มีเหล้า
รอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
ถึงกับสุด
แม้แต่จะกินเบียร์
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอตั้งสติได้ก่อน
139 13
ไม่เรายังช็อกเรื่องที่คนอื่นใส่ร้ายเราเรื่องหมออยู่แล้วก็เราก็โดนคาถาคุณไปเราเลยไม่รู้จะรับตรงไหนดีอะ
แล้วทำไมลิ้นคุณต้องพันขนาดนั้นน่ะ
หึ
ทำไมลิ้นคุณต้องพันขนาดนั้นน่ะ
โอ้ไม่ได้เลยนะ
เออ
ลองพูดแบบปกติสิ
เออเออ
ตัวมี 1.7
หิวอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ลิ้นพันมั่วตัวหมดแล้วเนี่ย
ส่งมาอะไรเยอะแยะนะ
อ่ะไปตั้งสติก่อน
พร้อมส่งมาก่อนก็ได้มา
คนดู ช่วยอันนี้ด้วยเสียเลือดมากไปค่ะ คนดู ช่วยอันนี้ด้วย ช่วยดูด้วยทุกคน